สวัสดีค่ะ Big Hit Music ได้ออกมาแจ้งว่า คิมแทฮยอง หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามวี หนึ่งในสมาชิกของวง BTS ได้ติดโควิดหลังจากไปตรวจเชื้อแบบ RT-PCR ที่โรงพยาบาล เพราะรู้สึกเจ็บคอเล็กน้อย โดยในช่วงค่ำของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ Big Hit Music ต้นสังกัดของ VBTS ได้ออกแถลงการแจ้งข่าวการติดเชื้อโควิด -19 ของไอดอลหนุ่มโดยเผยว่า คิมแทฮยอง หรือที่หลายคนรู้จักในนามวี หนึ่งในสมาชิกของ BTS ได้ติดโควิด หลังไปตรวจเชื้อแบบ RT-PCR ที่โรงพยาบาล พอรู้สึกเจ็บคอเล็กน้อย วีได้ฉีดวัคซีนครบ 2 รอบแล้วสำหรับโควิด และณเวลานี้ก็ไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรง นอกเหนือจากไข้ต่ำๆและรู้สึกเจ็บคอ โดยตอนนี้เขาได้รักษาตัวอยู่ที่บ้าน และทำตามมาตรการของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นอกจากนี้ทางต้นสังกัดยังเผยว่า วีและสมาชิกคนอื่นๆในวงได้พบกันเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ว่าทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย และไม่ได้พบปะกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งไม่มีสมาชิกคนใดนอกจากวีที่แสดงอาการ และทุกคนมีผลตรวจออกมาเป็นลบ จากการตรวจด้วยชุดตรวจด้วยตัวเอง ทาง Big Hit ได้ประกาศผ่านแพลตฟอร์ม Weverse พร้อมเขียนปิดท้ายเหมือนทุกครั้งว่า สุขภาพร่างกายของศิลปินถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของค่าย และจะทำงานกับหน่วยงานภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อให้วีหายได้เร็วทันการที่สุด โดยก่อนหน้าวีก็มีอีก 4 สมาชิกของ BTS ที่ได้ติดโควิด ทั้ง RM จิน และชูก้า ที่ติดและหายดีแล้วช่วงเดือนธันวาคม ส่วนจีมินก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ หลังเข้ารักษาอาการเมื่อปลายเดือนมกราคม พร้อมกับผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตข่าวกระแสร้อนที่แฟนๆพูดถึงหลังจากต้นสังกัดประกาศการติดเชื้อโควิดของวี ซึ่งแฟนๆก็ได้ร่วมกันส่ง #GetWellSoonTaehyung #GetWellSoonV ติดเทรนด์ใน Twitter อย่างรวดเร็ว เพื่อส่งกำลังใจให้ไอดอลหนุ่ม VBTS อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ